สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของมิวนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามิวตั้งใจทำ YouTube Channel มานานมากแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสทำสักที หลายคนก็สงสัยว่ามิวมาทำอะไรที่ลอนดอนนะคะมิวมา exchange ที่ UAL มหาวิทยาลัย ชื่อว่า UAL นะคะของที่นี่ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับ Fashion Business มันเป็น requirement ของคณะที่จุฬามิวที่เขาเหมือนบังคับให้เด็กทุกคนมา exchange program เป็นเวลา1เทอมเพื่อที่จะจบนะคะ vlog แรกของมิวมันก็จะเป็น
ชีวิตประจำวันของหมิวที่อยู่ลอนดอนนะคะ ในวันที่ไม่มีเรียนแล้วก็ได้ออกไปเจอเพื่อนออกไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ รอ tube อยู่นะคะ จะไป Covent Garden กัน ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะ อยู่แถว Covent Garden ชื่อว่าโยริ ซึ่งมีแต่คนบอกว่าอร่อย ก็เลยมาลองกินดู มันคือเหมือนแบบปิ้งย่างเกาหลีประมาณนี้ แต่มิวยังไม่เคยกิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วก็เดี๋ยวบอกว่าอร่อยไม่อร่อยนะคะ นี่อยู่ Glossier นะคะ นี่ สกินแคร์ทั้งหลาย ไปดูเครื่องสำอางกัน ตอนนี้เลือกของเสร็จแล้วนะคะ แล้วหมิวก็จะถ่ายรูปของที่หมิวอยากได้ แล้วก็หาที่ที่ใส่ hoodie ของ Glossier เนี่ย แล้วก็โชว์เขา แล้วเราก็ต้องจ่ายเงินกับเขาเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับของอีกที่หนึ่ง อีกห้องหนึ่ง เรากำลังจะกลับบ้านไป Old Street นั่ง tube กันนะคะทุกคน คนเยอะมากเวลานี้ Hi เราอยู่กับพัตเตอร์กับสลุดนะคะ เรากำลังไปทานข้าวเย็นกัน พี่เขาเก๊กมากเลยอะ มาแวะกินโดนัทก่อนกินข้าวนะคะ นี่น่ากินมาก อยู่ Hammersmith ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรามานั่งเล่นที่บ้านซันนี่ต่อ บ้านของเพื่อนคนนี้ต่อ บรรยากาศ Morning ค่ะ ตื่นสายนิดนึงวันนี้วันเสาร์ก็ตอนนี้ 10 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกิน brunch ข้างล่างกันที่ Clubhouse ของตึกนี้ ตอนนี้เราลงมากิน breakfast ข้างล่างที่ Clubhouse นะคะ Cheers <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านแล้ว หนาวมากคือเราไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตออกมาใช้หน้าทาง คลิปช่วงปิดเทอมของหมิวก็จบลงแล้วนะคะ ก็ถ้ามีใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูคอนเทนต์ต่อไปกันค่ะ